ตัวนี้ครับที่เอาไปใช้เป็นยาแก้ไอ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับลุงหนวดสรรพยานะครับวันนี้เราก็มาเจอกันในรายการร้อยแปดพันเก้า สมุนไพรไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ในป่าที่มีร่มเงา เป็นอย่างดีนะครับ ก็ลุงหนวดก็จะพามารู้จักกับพืชในวง Annonaceae อีกตัวหนึ่งครับก็คืออยู่ในวงเดียวกันกับทุเรียนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็น วงกระดังงาวงทุเรียนวงน้อยหนาก็ได้นะครับวงเดียวกันนะครับก็ เป็น สมุนไพรตัวเล็กๆนะครับตอนนี้นะครับ เขามีชื่อว่า ภาษาอีสานเรียกว่าหมักต้องแรงนะครับหมักต้องแรง แต่ถ้าเป็นชื่อทาง ภาคอื่นเขาก็จะเรียกว่า นมน้อยนมน้อย ตัวนี้นะครับนมน้อยนะครับ แผ่นให้ดูนะครับเป็นกลุ่มอยู่อย่างนี้นะครับหมักต้องแรงหมักทองแรงนะครับ อ่าก็จะดูว่าเขามีดอกไหมนะครับเดี๋ยวลุงหนวดต้องพิจารณาดูก่อนเพราะว่าใน พุ่มของ นมน้อยเนี่ยมันจะมีเจ้าของอยู่ ตัวยาวเฟื้อยเลยแหละนะครับถ้าเขาอยู่นะครับตอนนี้ไม่มีโอเค อ่าแล้วก็เปิดดูได้นะครับ อ่าเปิดดูเปิดดูนะครับไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีดอก ช่วงนี้ยังไม่มีดอกยังไม่มีลูกนะครับจริงๆเขาจะมีช่วงนู้นนะครับอ่าหน้าแล้งนั่นแหละครับ ที่จะมี ลูกให้เห็นนะครับ อ่าเป็นสมุนไพรสำคัญนะครับเป็นเรียกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านก็ได้นะครับแต่ว่า เราเป็นยาสามัญประจำสวนเนาะเออเพราะเราเอาไปปลูกนะครับ แล้วเป็นไม้พุ่มนะครับเป็นไม้พุ่ม รากเขาเยอะมากเลยนะครับตัวนี้นะครับรากสีดำๆมีกลิ่นหอมนะครับ อ่า ทางภาคอีสานเนี่ย อ่าเป็นหนึ่งในยาหม้อกำยาหม้อกำก็คือยาอยู่ไฟของผู้หญิงนั่นแหละครับก็คือตัวนี้จะช่วยบำรุงน้ำนมบำรุงเลือดนะครับ แล้วก็แก้ผิดสำแดงได้เป็นอย่างดีมากนะครับนี่นะครับตัวนี้ดูดีๆดูเต็มๆนะครับ อ่าหมักตองแรงนมน้อยนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า Polyalthia Polyalthia evecta นะครับใน Polyalthia จะมีอยู่สองตัวนะครับตัวหนึ่งก็คือ Debilis นะครับ แต่ตัวนี้ evecta นะครับ debilis จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง ใบใหญ่ๆกว่า แล้วก็ใบจะมีขนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีขนนะครับ อันนี้ใบเรียบมันนะครับ อันนี้เรียกว่าท้องแรงนะครับ แต่ถ้ามีขนเนี่ย เขาจะเรียกว่าก้นครกหรือกล้วยเต่านะครับ คล้ายๆกันนะครับ เป็นพุ่มเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็พุ่มก็ประมาณนี้แหละ แต่จะแตกต่างกันที่ใบ คือตัวหนึ่งเป็นใบมีขน อันนี้เป็นใบเรียบนะครับ นี่คือข้อแตกต่างกันนะครับ อยู่ในวงอ่า Annonaceae นะครับ Annonaceae นี่ก็คือกลุ่ม เป็นวงของกระดังงานะครับวงกระดังงาวงทุเรียนนั่นแหละ แต่ว่าคนละสกุลกันนะครับ อยู่กันคนละสกุล ซึ่งในวง Annonaceae นี้มี อ่าพี่น้องเยอะมากนะครับ ญาติโกโหติกาเขาในบานแต่ไทยเลย เพราะฉะนั้น <coughs> นี่ก็เป็นหนึ่งใน Annonaceae นะครับ ก็เนี่ย ทางภาคอีสานก็เรียกตองแรงนะครับ สรรพคุณทางสมุนไพรของเขานะครับ ก็จะใช้ รากนะครับรากเนี่ยใช้แก้โรคกระเพาะนะครับบำรุงน้ำนมแก้ฝีภายในหมายถึงฝีในท้องเนี่ย คำว่าฝีในท้องนี่ก็หมายถึงอ่า หมายถึงพวกที่อ่าเป็นเป็นเป็นมะเร็งอ่ะครับเป็นมะเร็งในในลำไส้ในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกฝีในท้องนะครับ ก็ แก้ร้อนในได้นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ขับลมแล้วก็บำรุงกำลังนะครับใบของเขาเนี่ยนะครับ ใบของเขาเนี่ยเอาไปเป็นยายายารมนะครับจะแก้ช้ำใน ตกต้นไม้ควายชนรถชนนะครับ โดนกระทืบมาหรือ ยกเว้นอกหักนะครับ คงจะแก้ไม่ได้ถ้าอกหักนี่แก้ไม่ได้ อกหักต้องไปหาพระที่วัดนะครับท่านจะช่วยปลอบใจนะครับ อ่าครับเราก็พูดเล่นกันไปนะครับก็ ก็คงไม่มีอะไรสำหรับนมน้อยนะครับอ้ออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือระบบนิเวศของเขาก็คือนี่แหละครับป่าเต็งรังอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ แต่ร่มที่เขาอยู่นี่คือร่มกระบกนะครับนี่คือกระบกข้างบนเนี่ยนะครับต้นใหญ่ๆเนี่ยคือกระบกนะครับ อาจจะเป็นกระบกบ้างพอกบ้างนะครับที่เป็นร่มอย่างเงี้ยแหละครับหรือว่ามะม่วงป่าหรืออะไรที่เป็นร่มๆอย่างเงี้ย อ่าเจ้าตัวนี้เขาจะชอบไปอยู่นะครับ จริงๆเขาอยู่ได้ทั้งป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณนะครับ ป่าผสมผัดใบรวมไปถึงป่าดิบแล้งดิบเขาเขาอยู่ได้หมดนะครับ ในระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่ได้หมดเลยนะครับอยู่ไม่ได้แต่ แม้กระทั่งนะครับป่าบุงป่าทามบางที่ก็จะเจอเขาอยู่นะครับจะเจอเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ อ่า เวลาเราอยากจะได้เมล็ดก็มาช่วงโน้นแหละครับช่วงเดือนมกราครับขึ้นมาเอาเก็บเมล็ดได้นะครับเขาจะมีเมล็ดให้ ก็ไปปลูกได้นะครับเพราะขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดจะง่ายที่สุดนะครับ นะครับบางคนอาจจะว่าง่ายกว่านั้นคือขุดทั้งเง่าไม่ปลูกเลยนะครับก็ ก็ได้นะครับแต่ว่า มันจะเห็นแก่ตัวไปไหมเพราะว่า ก็คือมันไปอยู่ที่สวนเราก็คือเป็นของเราคนเดียวไงมันไม่ได้แบ่งปันเพื่อนฝูงใช่ไหมครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับนมน้อยเราก็ เอามาโชว์ตัวให้ มิตรรักแฟนรายการได้ชื่นชมกันนะครับตอนนี้กำลังสวยเลยนะครับดีนะครับถ้าแต่ถ้าไฟไหม้ก็ไม่สวยเพราะว่าหน้าแล้งมาไฟจะไหม้ แถวนี้นะครับแต่ว่า ปีนี้ไม่ไหม้แล้วล่ะเพราะว่า หลวงพ่อท่านดูแลดีนะครับในเขตนี้ ป่าก็เลยค่อนข้างสมบูรณ์ตรงนี้เป็นเป็นเขตเขตของ พุทธอุทยานนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านมาดูแลอยู่สามสิบกว่าปีแล้วนะครับป่าเขตนี้ป่าเลยค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับอย่างที่เราเห็นให้เราได้ศึกษาเรื่อง ธรรมชาติอะไรต่างๆสมุนไพรต่างๆนี่ได้ก็เพราะ ก็ต้องเป็น ก็เป็นพระคุณจากท่านนะครับ ที่หลวงพ่อท่านเมตตาช่วยดูแลรักษาป่าไว้ให้ครับก็สำหรับ อี พี นี้ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับติดตามรับชมรับฟังนะครับ ลุงหนวดอาจจะพูดมากบ้างน้อยบ้างนะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยว่าบางทีคือคนลิ้นไก่สั้นนะนะพูดอะไรมันก็ไม่ค่อยจะชัดก็ต้องขออภัยด้วย ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ